เอปสตีนคดีฉาวที่ตามหลอกหลอนรัฐบาลภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ เอกสารในคดีมากกว่า 20,000 หน้าค่ะบอกเล่าเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นจากมือของชายที่ชื่อว่าเจฟฟรีย์ เอปสตีน ทุกคนพอจะมีเวลาสัก1ชั่วโมงที่จะฟังเรื่องราวสุดฉาวแบบเต็มๆของเจฟฟรีย์ เอปสตีนไหมคะ แต่มันคงจะไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าคลิปของเราคงจะยาวมากๆ แต่วันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดแฟ้มคดีของเจฟฟรีย์ เอปสตีนว่าเรื่องราวของนักธุรกิจการเงินชื่อดังคนนี้จะพีคและไปสุดที่ตรงไหน ติดตามและมาฟังไปเพลินๆกับเรา TNN World Explainer ค่ะ ต้องมาเริ่มก่อนว่าเจฟฟรีย์ เอปสตีนเป็นใคร เขาเป็นมหาเศรษฐีชาวอเมริกันค่ะที่เกิดแล้วก็เติบโตขึ้นในนครนิวยอร์ก เส้นสายของเอปสตีนเป็นเหมือนใยแมงมุม เขารู้จักคนนั้นคนนี้ในหลากหลายวงการตั้งแต่ในแวดวงของธุรกิจ ไปจนถึงวงการบันเทิง และไปถึงบุคคลสำคัญทางการเมือง ทั้งในสหรัฐและในต่างประเทศค่ะ แต่ถ้าเราย้อนไปดูชีวิตของเอปสตีนค่ะ ก่อนที่เขาจะมีภาพลักษณ์สุดฉาวแบบที่ทุกวันนี้เรารู้จักเขาไม่ได้อยู่ในวงการที่เกี่ยวข้องกับการค้าเซ็กส์หรือว่าค้ากามเลย แต่ว่าเขาค่ะประกอบอาชีพเป็นคุณครูมาก่อน แต่ว่าชีวิตการเป็นคุณครูของเอปสตีนนี่ก็สุดมากๆเหมือนกัน มีเด็กนักเรียนค่ะที่เคยเรียนอยู่ในโรงเรียนสมัยที่เอปสตีนได้สอนอยู่ ออกมาเปิดเผยเรื่องราวกับทาง New York Times ทุกคนลองนึกภาพนะคะว่าถ้าสมมติว่าเราวันแรกในการเข้าทำงานเป็นคุณครู เราก็อาจจะแต่งตัวที่ค่อนข้างจะเรียบร้อยสักนิดนึงใช่ไหมคะ แต่ว่าเอปสตีนนี่ไม่ใช่เลยค่ะ เขาแหวกกฎระเบียบทุกอย่าง วันแรกในโรงเรียนของเอปสตีนค่ะ เขาแต่งตัวยังไง เขาใส่เสื้อเชิ้ตแหวกอกค่ะ แล้วก็สวมเสื้อโค้ทขนสัตว์ทับ ไม่พอเท่านี้เขายังมีสร้อยคอทองคำเป็นโซ่ค่ะ เส้นใหญ่ใส่เข้ามาด้วย เอปสตีนเริ่มต้นชีวิตทำงานของเขาด้วยการเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ในโรงเรียนเอกชนชื่อดังในช่วงสั้นๆ ก่อนที่เขาจะย้ายเข้าสู่วงการธนาคารจนสามารถก่อตั้งบริษัทของตัวเองได้ในปี 1982 CNN เคยรายงานว่าบริษัทของเอปสตีนรับเฉพาะลูกค้าที่มีทรัพย์สินมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์เท่านั้น และภายในช่วงปี 1990 เอปสตีนก็สามารถสร้างคฤหาสน์หรูและอพาร์ตเมนต์ได้ในหลายประเทศ ซึ่งนับเป็นเวลาเพียง 8 ปีเท่านั้นหลังจากที่เขาตั้งบริษัทของตนเอง และเพราะแบบนี้จึงทำให้เอปสตีนได้ใกล้ชิดกับผู้มั่งคั่งและผู้ทรงอำนาจ รวมถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันค่ะนอกจากนี้ค่ะด้วยความร่ำรวยของเอปสตีนมันก็ไม่แปลกนักที่เขาจะซื้อเกาะส่วนตัว ซึ่งเกาะนี้มีชื่อว่า Little Saint James ทุกคนจำชื่อเกาะนี้เอาไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่านี่แหละค่ะคือสถานที่ที่จะถูกใช้ในปฏิบัติการค้ามนุษย์และค้าประเวณีของเอปสตีนจนบางคนค่ะถึงกับต้องเปลี่ยนชื่อเกาะจาก Little Saint James เป็นเกาะเอปสตีนเลยทีเดียว เกาะส่วนตัว Little St. James ของเอปสตีนค่ะเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะเวอร์จินของสหรัฐ มีพื้นที่ 72 เอเคอร์หรือประมาณ 182 ไร่ ที่ประกอบด้วยวิลล่าหรูหลายหลัง มีรายงานว่าเอปสตีนได้บริจาคเงินช่วยเหลือให้กับรัฐบาลท้องถิ่นของหมู่เกาะเวอร์จิน รวมถึงมอบเงินช่วยเหลือโรงเรียนบนเกาะด้วย แต่หารู้ไหมว่าชื่อเสียงของเอปสตีนบนหมู่เกาะเวอร์จินกลับไม่ได้ดีอย่างที่คิด ครั้งหนึ่งอัยการสูงสุดของหมู่เกาะเวอร์จินได้กล่าวเอาไว้ว่ามันเป็นยิ่งกว่าความรู้ทั่วไปที่จะทราบว่าเอปสตีนนี่ล่ะค่ะ คือพ่อค้าประเวณี จากคำบอกเล่าของเด็กสาวที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะที่ถูกพามาที่เกาะส่วนตัวแห่งนี้ พวกเธอพูดเหมือนกันว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศในแบบที่ไม่ต่างกันมาก โดยเริ่มจากการที่เอปสตีนหว่านล้อมให้เด็กสาวเปลื้องผ้า ก่อนจะมีการล่วงละเมิดทางเพศที่จบลงด้วยการจ่ายเงินเพื่อปิดปาก แต่เรื่องราวไม่ได้จบอยู่แค่เกาะ Little St. James ค่ะ เพราะว่าเกาะที่อยู่ใกล้เคียงอย่างเซนต์โทมัสก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เอปสตีนใช้เปิดปฏิบัติการค้ามนุษย์และค้าประเวณีของเขาด้วย ที่สำคัญคือคนที่อยู่บนเกาะเซนต์โทมัสค่ะ ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ทุกคนไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะอิทธิพลที่มหาศาลของเอปสตีน คนงานบนเกาะที่ทำหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศกล่าวว่าเอปสตีนพาเด็กสาวที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะมาที่เกาะอยู่เป็นประจำ ด้วยเครื่องบินส่วนตัวหลังจากแวะพักตามจุดหมายต่างๆรอบโลก ทั้งปารีส ลอนดอน สโลวาเกีย เม็กซิโก หรือแม้แต่โมร็อกโก แต่ในบางครั้งมันก็สร้างความแปลกใจให้กับคนงาน เพราะบางครั้งเด็กสาวที่ถูกพาตัวมาก็ดูอายุน้อยมากๆ ที่อาจไม่ถึง 16 ปีด้วยซ้ำ แต่พวกเธอก็มักจะมาพร้อมกับถุงช้อปปิ้งจากร้านแบรนด์หรูที่ไม่มีอยู่ในเกาะค่ะ เวลาผ่านไปจนถึงในปี 2005 ค่ะ สัญญาณแรกที่ทำให้เจ้าพ่อการเงินสุดอื้อฉาวคนนี้ใกล้มาถึงจุดจบก็มาถึง เอปสตีนถูกจับครั้งแรกหลังจากมีผู้ออกมาเปิดเผยว่าเอปสตีนจ่ายเงินจ้างเด็กสาวอายุ 14 ปีให้มาร่วมมีเพศสัมพันธ์ด้วย จากนั้นก็มีเหยื่ออีกหลายคนที่เริ่มปรากฏตัวออกมา จนในที่สุดปี 2008 เอปสตีนก็ยอมรับสารภาพผิด เฉพาะข้อหาที่เกี่ยวข้องกับเหยื่อเพียงคนเดียว และเขาก็ถูกจำคุกเป็นเวลา 13 เดือน แต่เป็นการจำคุกแบบ Jail Work Release Program หรือการให้นักโทษทำงานในเวลากลางวันแล้วกลับไปจำคุกในตอนกลางคืน 13 เดือนผ่านไปเอปสตีนออกมาจากคุก แต่เขาก็กลับไปทำธุรกิจค้าเซ็กส์เหมือนเดิมค่ะ และที่สำคัญคืออย่างที่ได้บอกไปเอปสตีนรู้จักคนในวงการหลากหลายวงการ และเขาเป็นคนที่มีอิทธิพลค่อนข้างมาก นั่นทำให้ไม่มีใครค่ะ แม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่สามารถทำอะไร หรือเอาผิดกับเอปสตีนได้จนกระทั่งชีวิตติดลูปค้ากามของเอปสตีนดำเนินมาถึงวันที่ 6 กรกฎาคม ปี 2019 เขาถูกจับกุมครั้งที่2หลังจากเจ้าหน้าที่บุกค้นคฤหาสน์หรูและพบหลักฐานเป็นรูปภาพเปลือยของเด็กจำนวนมากที่มัดตัวทำให้เอปสตีนดิ้นไม่หลุดไม่ว่าเขาจะมีอิทธิพลมากแค่ไหนก็ต้องยอมจำนนต่อหลักฐานที่พบในครั้งนี้ซึ่งเพียงพอที่จะทำให้เขาได้รับโทษหนักขึ้นและนี่จึงทำให้เขาเข้าสู่กระบวนการลงโทษตามกฎหมายอีกครั้งจากคนที่มีอิทธิพลค้ำฟ้าค่ะตอนนี้กลายเป็นเพียงนักโทษผู้อื้อฉาวที่ต้องอยู่ในเรือนจำแต่การจับกุมนี้มันคือครั้งสุดท้ายที่ไม่ได้หมายถึงแค่การจับกุมที่เป็นครั้งสุดท้ายอย่างเดียวนะคะแต่หมายถึงการที่ชีวิตของเอปสตีนก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้วเหมือนกัน 10 สิงหาคม 2019 เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเอปสตีนใช้ผ้าปูเตียงผูกคอตนเองจนเสียชีวิตในเรือนจำและกลายเป็นข่าวใหญ่ในเช้าวันนั้นทันที และทำให้หลายสื่อพยายามตั้งข้อสังเกตว่าแท้จริงแล้วเอปสตีนพยายามจบชีวิตตัวเองหรือมีคนฆ่าปิดปากเขากันแน่แต่บางทฤษฎีก็เชื่อค่ะว่าการที่นักโทษคนหนึ่งถูกดำเนินคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กจะทำให้เขาคนนั้นกลายเป็นที่รังเกียจของเพื่อนร่วมห้องขังหรือในหมู่นักโทษคนอื่นๆแล้วก็จะมีความเสี่ยงที่จะทำให้เขาคนนั้นถูกทำร้ายร่างกายและเพราะทฤษฎีและความเชื่อแบบนี้ค่ะก็เป็นไปได้ที่เอปสตีนจะชิงปลิดชีพตนเองก่อนในที่สุดในขณะที่ต่อมากิสเลนแม็กซ์เวลล์อดีตแฟนสาวของเอปสตีนถูกตั้งข้อกล่าวหาช่วยสรรหาเหยื่อผู้เยาว์และถูกจำคุกเป็นเวลา 20 ปี แล้วทำไมข่าวฉาวของเอปสตีนถึงเข้ามาเกี่ยวข้องกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั่นเป็นเพราะว่าชื่อของทรัมป์ค่ะปรากฏอยู่ในเอกสารจากกองมรดกของเอปสตีนมากถึง 1,500 ครั้งและด้วยความที่เอปสตีนและทรัมป์ค่ะเคยรู้จักกันมานานแล้วหลายคนจึงตั้งข้อสันนิษฐานว่าหรือทรัมป์จะเกี่ยวข้องและทราบเกี่ยวกับคดีข่าวฉาวต่างๆของเอปสตีนมาตั้งนานแล้ว รวมถึงก่อนหน้านี้ที่เคยเผยแพร่สมุดอวยพรวันเกิดเอปสตีนที่มีลายเซ็นของทรัมป์พร้อมภาพนูดแบบ silhouette ของหญิงสาวและข้อความว่า Happy birthday and may every day be another wonderful secret หรือสุขสันต์วันเกิดและขอให้ทุกวันเป็นความลับที่มหัศจรรย์อีกวันหนึ่ง แต่ประเด็นนี้ทำเนียบขาวปฏิเสธและชี้ว่านี่ไม่ใช่ลายเซ็นของทรัมป์ไม่ตรงกับของจริง อีกทั้งทรัมป์ก็ย้ำว่าภาพถ่ายด้วยกันในวันเกิดมันเกิดในปี 2003 ซึ่งเกิดขึ้นก่อนที่เอปสตีนจะโดนตั้งข้อหาในปี 2008 เสียอีก จากที่เล่าไปแล้วว่าทรัมป์และเอปสตีนรู้จักกันมาตั้งแต่ที่เอปสตีนเริ่มก่อตั้งบริษัทของตนเองและเข้าสู่วงการที่แวดล้อมไปด้วยผู้มั่งคั่งและผู้มีอิทธิพลทรัมป์เคยกล่าวกับ The New York Magazine เมื่อปี 2002 ถึงเอปสตีนว่าพวกเขารู้จักกันมานานกว่า 15 ปี เอปสตีนเป็นคนที่ดีและเป็นคนที่สนุกสนาน แต่ประโยคที่ทำให้หลายคนสงสัยคือตอนที่ทรัมป์บอกกับเอปสตีนว่า เอปสตีนชอบสาวสวยเหมือนกับตัวเขาและสาวส่วนมากก็อายุน้อยเสียด้วย และจากประโยคนี้เองค่ะก็ทำให้หลายคนยิ่งสงสัยเข้าไปอีก ว่านอกจากทรัมป์แล้วเพื่อนคนอื่นๆของเอปสตีนก็อาจจะรับรู้แล้วก็รับทราบอยู่แล้ว ว่าเอปสตีนชอบมีพฤติกรรมทางเพศกับเด็กสาวอายุน้อย หรือที่เราเรียกกันว่าโรคใคร่เด็กหรือ pedophilia ค่ะทั้งจากคำพูดของเขาและชื่อที่ปรากฏบนเอกสาร จึงเกิดเป็นคำถามถึงความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างทรัมป์และเอปสตีน จนนำมาสู่ความเคลื่อนไหวล่าสุดของทรัมป์ที่เขายอมกลับลำเพื่อให้มีการเปิดแฟ้มคดีเอปสตีน หลังถูกกล่าวหาว่าเข้าไปพัวพันด้วย และสภาคองเกรสก็ได้ลงมติเห็นชอบที่จะเปิดเผยเอกสารในคดีของเอปสตีนแล้วเช่นกัน จริงๆต้องบอกว่าแฟ้มคดีของเอปสตีนค่ะยังมีรายละเอียดยิบย่อยอยู่เยอะมากๆ แต่ถ้าวันนี้เราเล่าจบก็คงจะยาวเป็นชั่วโมงจริงๆ แต่ท้ายที่สุดค่ะคดีของเอปสตีนมันไม่ใช่แค่การเปิดโปงอาชญากรรม แต่มันเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนช่องโหว่ของกฎหมาย ว่าอิทธิพลและอำนาจสามารถบิดเบือนความยุติธรรมได้ ท้ายที่สุดค่ะแม้ว่าเอปสตีนจะรอดพ้นการถูกดำเนินคดีในวันนั้น แต่ในวันนี้ค่ะเขาก็ไม่รอดที่จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายในที่สุด